วันพฤหัสหน้าค่ะว่าดวงของคุณควรจะต้องหยุดต้องทำอะไรหรือว่าต้องเสริมต้องเพิ่มยังไงเดี๋ยวอาจารย์โอมจะบอกกัน
ถูกต้อง
ครับอันดับแรกนะวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 19 นะครับกรกฎาคม
ค่ะ
ซึ่งถือเป็นวันที่มงคลมาก เพราะว่าตามตำราโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ว่ากันว่าวันพฤหัสบดีจะมีกำลังเท่ากับ 19 นะครับ เพราะฉะนั้นถือเป็นวันที่มีกำลังวันนะที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูดวงนี้ต้องรีบส่งดวงมาดูนะ
ค่ะ เออ
<laughs> วันที่ดีต้องดูดวงดีๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนในรอบสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ
ครับ
วันที่ร้อนแรงที่สุดใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์นี่ร้อนแรงเหมือนดวงอาทิตย์นะ
อ่
<laughs>
เผาไหม้ตัวเองเหรอคะอาจารย์
า
ในช่วงสัปดาห์นี้คือเป็นพลังงานที่ใช้ถูกทางเนี่ยนะครับ ก็มีพลังงานอเนกอนันต์นะครับ แต่ต้องระวังความร้อนนิดนึงเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่นะครับ มีเรื่องรุมเร้าโดยเรื่องธุรกิจการงานรุมเร้ามากนะครับ แล้วเรื่องคนเนี่ยมีประเด็นเพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ
จากช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีคนที่เข้ามาติดต่อธุรกิจการงานอย่างก็แล้วแต่ในช่วงของเดือนนี้นะครับ เป็นช่วงเดือนที่มีประเด็นนะครับในเรื่องของคนเนี่ยเข้ามาร่วมงาน คนที่จะสร้างทีมนะครับ สร้างรายได้จากคนที่เขาเรียกนะ เรียกคนมาทำงานรับสมัครคนงานนะครับ หรือว่าก่อตั้งธุรกิจใหม่นะครับ จะมีคนที่เรียกมาร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นเจ้าของรายการลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะหาคนมาร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะดี
อื
นะครับ
เหรอคะ
ม
มาร่วมเรียกว่า
พักก่อนไหม
มีสปอนเซอร์นะครับ
ครับ
มีคนเนี่ยที่เราเข้ามาร่วมในกิจการเนี่ยเสริมทัพกันแบบนี้ดีนะครับ
อ๋อถ้าสปอนเซอร์โอเค
ครับ
ค่ะ
ท่านที่ทำเรียกว่าทำเป็นลูกน้องเขานะครับ เป็นจังหวะเวลาที่เจ้านายเขาเนี่ยเริ่มที่จะมองแล้วครับว่าพิจารณาแล้วครับว่าจะให้เป็นหัวหน้าเขาดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ท่านที่ไม่ใช่เป็นกิจการของตัวเองก็ต้องเหนื่อยขึ้น คนที่เป็นลูกน้องเขาก็ต้องพิสูจน์ ผลงานของตัวเองเยอะ
ผลงานของตัวเอง
นะครับ เรื่องของความรักนะครับ ความรักนี่มีเกณฑ์นะครับ ว่าใช้เงินเพราะความรักเยอะหน่อยนะครับ
จริงเหรออยากเลี้ยงผู้ชายยังเลยอะค่ะ
อืม
คนที่มี ความรักเนี่ยนะครับ
อ๋อเน้นเลยนะว่าคนที่มีความรักนะ
คนที่มีความรักนี่อาจจะมีรายจ่ายเพื่ออะไรนะเพื่อบุพการีของคนรักเนี่ยนะพ่วงเข้ามานะครับเช่นเขามีอะไรที่ต้องช่วยเหลือเจือจุนเราก็ต้องส่วนหนึ่งไปช่วยเขาด้วยนะไหนๆก็เป็นคนรักกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาทำคะแนนแล้วกัน
อ่า ค่ะ
ครับอาจารย์
นะครับ ก็มีโอกาสก็ทำคะแนนไปนะครับ
โอ้อยากทำจังคะแนน
อืมเลี้ยงน้องก่อนก็ได้
<laughs> ท่านที่เกิดในวันจันทร์ต่อไปนะครับ
พักก่อนลูก
วันจันทร์นะครับเป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองมีโอกาสนะครับ ในการที่จะพิจารณาถึงการที่ได้ดูแลเรื่องของทรัพย์สมบัติของครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าช่วงนี้นะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยต้องมีเรื่องของที่ดิน เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ให้ท่านไปจัดการดูแลเนี่ยจงทำงานอย่างหนักจงใช้ศักยภาพให้เต็มที่เพราะว่าสิ่งนี้จะนำมานะครับ ซึ่งเรียกว่าลาภก้อนใหญ่นะครับ ถ้าท่านเป็นธุระติดต่อเรื่องการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ใดๆก็ตาม รวมถึงรถยนต์ของที่มีราคาแพงๆทั้งหลายเนี่ย <laughs> คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ จัดการดีเหลือเกินนะครับ เรื่องของความรักนะมีคน แอบชอบท่านอยู่เยอะเหมือนกันนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์สัปดาห์นี้ผมอยากให้แบบเลือกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่ง
ทำไมไม่เกิดวันจันทร์อ่ะ
ตัดสินใจ
แม่ไม่อั้นนิดนึงนะ
<laughs> นะครับก็เร็วไปนิดนึงใช่ไหมครับไม่เป็นไร
คลอดพรวดออกมาก่อนกำหนดอย่างนี้เลย
นะครับก็อย่าไปอิจฉาเขาครับคนเกิดวันจันทร์เขาฮอตครับสัปดาห์นี้
เขามีเสน่ ห์
ไม่เป็นไรครับท่านที่เกิดในวันอังคารต่อไปอังคารนะครับเป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองมีโอกาสนะครับว่าจะคิดวางแผนดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของการที่จะทำธุรกิจคนที่เกิดในวันอังคารช่วงสัปดาห์นี้นะครับหากท่านมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยให้ไปหารือครับจะเปิดธุรกิจอะไรร่วมกันโฉลกของดวงท่านที่จะเปิดบางคนนะครับจะเปิดห้างร้านจะทำสัญญาเช่าสัญญาซื้อขายห้องแถวตึกแถวที่ดินอะไรเพื่อทำกิจการนะครับเขาบอกว่าใช้ชื่อร่วมกับคนรักหรือว่าให้คนรักเนี่ยเป็นคนออกหน้ายิ่งดีเลยนะครับมีโอกาสนะครับว่าจะได้ทรัพย์ก้อนโตนะครับแต่ระวังครับเวลาที่คุยกับคนโดยเฉพาะลูกค้านะครับโดยเฉพาะคนที่ติดต่อด้วยบางทีความใจร้อนนะครับความใจร้อนทำให้วาจาเรากระทบกระทั่งก็ได้เพราะฉะนั้นท่านเกิดในวันอังคารต้องปกติใจร้อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ใจเย็นลงนิดนึงแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เรื่องเงินก็จะดีตามนะครับท่านที่เกิดในวันพุธครับ
ค่ะ
วันพุธสัปดาห์นี้เป็นช่วงสัปดาห์ที่ตัวท่านเองต้องระมัดระวังมากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองมีโอกาสนะครับที่จะรู้สึกใจร้อนคนเราครับเจอคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่ สมองเฉลียวฉลาดนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงสัปดาห์นี้จะรู้สึกว่ายังเฉลียวฉลาดเหมือนเดิมแต่ว่าความมีทิฏฐิครับจะเพิ่มขึ้นมาความที่รู้สึกว่าอะไรแล้วก็ถูกไปหมดนะครับก็จะมีอาการแบบนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ต้องไปติดต่ออะไรกับคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า
ครับ
ขัดแย้งกับคนเยอะนะครับก็ให้หมั่นนะครับเวลาที่เราไปทำงานที่ไหนเนี่ยไหว้เจ้าที่ที่นั่นนะครับไหว้ผู้ใหญ่ที่นั่นอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นรวมถึงนะครับระวังการขัดแย้งกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ของคนรักลักษณะอย่างนี้บางทีเรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ต้องอยู่ภายใต้สายตาของคนผู้ใหญ่ก็ได้อย่างนี้ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นเพราะเด็กสมัยนี้บางทีเวลาที่มีความรักกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็จำเป็นนะที่จะต้องให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ของคนรักด้วยเสมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้มีโอกาสนะครับว่าจะประสบความสำเร็จได้ทั้งความรักและการงานนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันศุกร์นะครับถึงเวลาแล้วที่ตัวท่านต้องตัดสินใจครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงของการวางแผนนะครับวางแผนงานหลายๆอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านที่ รอคอยนะครับโอกาสที่จะสร้างเงินก้อนนะครับสร้างเรียกว่าสร้างกิจการขึ้นมานะครับกิจการที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่ายังทำไม่ได้ถึงจังหวะรีรอแต่ตอนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้ให้ลงมือทำได้แต่ระวังอย่างหนึ่งครับว่าเคยมีไหมครับว่าบางทีเรามีหนี้สินเก่าๆอยู่ คนที่มีหนี้สินเก่าและเกิดวันศุกร์นะครับช่วงสัปดาห์นี้เจ้าหนี้มีโอกาสติดตามตัวเจอนะครับต้องระวังต้องเตรียมเงินไว้เคลียร์สักก้อนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่อยู่ในที่ทำงานของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเหตุครับทำให้เราจำเป็นจะต้องมีการสะสางชำระสะสางเคลียร์หนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปไว้ใจคนที่อยู่ในที่ทำงานมากนะคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยเวลาคิดอะไรทำอะไรทำเงียบๆนะครับจะเรียกว่าปลอดภัยนะครับคนรักดีอย่างหนึ่งครับคนรักพร้อมที่จะออกหน้านะครับพร้อมที่จะเรียกว่าดำเนินการช่วยเหลือเป็นตัวแทนเราได้นะท่านที่เกิดในวันศุกร์นี่ก็ถือว่าต้องพึ่งพาคนรักเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับเป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองมีโอกาสนะครับว่าจะใช้ความรู้ความสามารถในการตัดสินใจนะครับบางทีเป็นเรื่องของความกล้าบางทีเป็นเรื่องของการที่จะเขาเรียกว่า รับผิดชอบในงานที่เขามอบหมายให้ดังนั้นท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นสัปดาห์ที่สามารถที่จะสร้างชื่อเรียกเป็นจังหวะแจ้งเกิดได้นะครับแต่ระวังความใจร้อนเช่นเดียวกันดูเหมือนสัปดาห์นี้คนใจร้อนเยอะนะฮะท่านที่
อืม ครับ
ค่ะ
เกิดในวันเสาร์นะครับระวังใจร้อนจะเสียการเสียงานถ้าเกิดว่าประคับประคองไปได้ทั้งความรักแล้วก็การงานสามารถที่จะไปได้แบบตลอดรอดฝั่งเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีสติครับทุกๆคนที่เกิดทุกวันเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะนี่คือ
นะคะก็ครบแล้ว
7 วันนะฮะในสัปดาห์นี้นะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงพฤหัสหน้านะครับนะฮะต้องเช็คดูว่าจะเป็นอย่างไร
7 วัน ใช่ค่ะ ใช่ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวของขุนแผนนะคะ
ครับ
เบรกที่3เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์อมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงแบบ ชอบแล้วก็อยากจะมีองค์ขุนแผนเอาไว้บูชา
อยากจะฝากไว้สักหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ฮะ
ในช่วงที่ผ่านมาเราจะพูดถึงวัตถุมงคลนะครับ
ค่ะ
ครับ
หลากหลายมากมายเลยบางทีบางท่านมีความสนใจโทรมานะครับแต่รู้สึกว่าอันนู้นอันนี้นี่เริ่มจะลืมแล้วถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับก็เร็วนี้ก็อาจจะไปตามแผงหนังสือนะครับใกล้ๆ
ครับ
ค่ะ
บ้านร้านสะดวกซื้อต่างๆนั้นก็จะมีหนังสือที่เขียนว่าบูรพาจารย์นะครับ
ครับ
ที่อยู่ในมือผมเนี่ยก็จะมีข้างหน้าเป็นรูปผมแล้วข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะมีรายการวัตถุมงคลนะครับพร้อมคำอธิบายมากมายเลยก็ลองไปหาดูได้นะครับก็บางทีก็จะมีหลายๆอย่างที่ท่านสนใจแล้วอาจจะหยิบหามาได้นะครับ
โอ้ ครับ ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบอกแล้วว่าของเราเนี่ยเป็นสายขาวแน่นอน
ฮะ
ไม่มีสายดำแล้วก็สโลแกนของอาจารย์โอมแน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าใครที่โดนพวกของดำต่างๆมาของไม่ดีอาจารย์ถอนให้ฟรีไม่คิดเงินนะคะแต่ว่าอาจารย์ถอนให้ทุกเดือนในวัน
อาทิตย์แรกของเดือนครับ
อาทิตย์แรกของเดือนนะคะถ้าสนใจเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นเบอร์เพื่อสอบถามส่วนใครที่อยากจะแบบว่าทำพิธีอะไรต่างๆให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตเนี่ยก็
ครับ
ฮะ
ขอให้ทำแล้วก็โทรไปถามอาจารย์ได้นะคะแต่ไม่ใช่โทรไปดูดวงฟรีนะไม่ใช่นะดูฟรีต้องดูในรายการของเรานะคะตอนนี้เบอร์อาจารย์อมขึ้นอยู่หน้าจอเผื่อว่าใครสนใจนะคะ
ฟรีต้องที่นี่นะครับ 0873378225 นะครับ
ถูกต้องค่ะเบอร์นี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาเปลี่ยนชีวิตกัน
ครับ ครับ
สาวคนนี้เนี่ยโหเมื่อวาน
ทำไม
นั่งมอเตอร์ไซค์ตากฝนมา
โอ้ยหัวเละสิ
หัวเละไม่สบายเลยวันนี้เลยมาไม่ได้
อืม